ครับก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางเคสอะไรนะครับนำมาชมรถไถ เข้าใหม่หนึ่งรายการครับเป็นรุ่น แอล สี่ ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับขายดีมากครับรุ่นนี้ นะครับ ตัวนี้รถสภาพสวยครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับอันนี้รถเดิมๆอยู่ นะครับ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับดอกสูงๆเลยสภาพใหม่ๆเลย สีอาจจะมีถลอกบ้างเดี๋ยวเก็บสีให้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมให้เดี๋ยวเช็คระบบไฟระบบรั่วซึมให้ใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวพานำชม คมใบดันเหลือเยอะครับเหลือเต็มเลย อดอกยางหน้าครับสูงๆเลยครับ สภาพสวยๆเลยครับยางใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ยางหลังก็ใหม่ๆครับ นะครับ ท้ายแห้งๆนะครับมีคราบจระบีนิดหน่อยนะครับตรงนี้นะครับยังไม่ได้ล้างนะครับรถมาเพิ่งมานะครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีนะครับ อดอกยางสวยๆนะครับยางหน้ายางหลัง นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่อง นะครับใส่ท่อซิ่งเรียบร้อยนะครับ ชั่วโมงอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ง่ายนะครับ ไฮดรอลิกหลังนะครับ ไฮดรอลิกนิ่งดีครับไม่กระตุกนะครับ กระแดนหน้าขึ้นลงปกติ ดูไฮดรอลิกครับ นิ่งดีนะครับตอนนี้ทดลองใส่โรตารี่ไว้นะครับอ่า อุปกรณ์ก็จะมี พื้นฐานเป็นใบดันผานหลังนะครับถ้าเอาโรตารี่เพิ่มก็ แล้วแต่ลูกค้าครับสะดวกนะครับเอากี่ชิ้นได้นะครับ อ่าแต่ว่าพื้นฐานเลยก็จะเป็นใบดันกับผานพรวนนะครับ อ่าตัวนี้เป็น สี่สิบห้า ดี ไอ นะครับ อ่าเล่มทะเบียนน่าจะปีไม่ปีห้าสองก็ห้าสามนะครับอ่าสองปีนี้นะโทษทีนะครับประมาณนี้แหละนะน่าจะประมาณปีห้าสอง นะครับ อ่ารถเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยก็แจ๋วแล้วครับคันนี้นะครับโอเคครับผมขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับสนใจโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทส่งถึงบ้านเลยนะครับเช็คระบบให้เรียบร้อย ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ